วัสดีครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะผมผม park นะฮะในที่ทำนั้นในผมจะมาสอนสร้างบ้านเอง ซึ่งบ้านนี้ผมจะมาสร้างบ้านแบบ ง่ายๆนั่นเอง ซึ่งบ้านนี้ ก็ผมมองว่าควรจะสร้างเป็นละกันนะคะผมซึ่งอันนี้ผมลองเฉยๆผมลองสร้างเฉยๆนะทุกคน เพราะว่าผมลง mod มา อ่า มันมีตามนี้ mod ผมลงที่นี่ก่อนนะเพราะว่าถ้าผมลงเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมกลัวมันจะแหลกนี่มีไหมมันเป็น mod ของเด็กละอ่อน Channel ใช่นะมันเป็นของเด็กละอ่อน Channel คือก็ของพี่ไวพี่บีอะเพราะว่าพี่บีจะพี่ไวพี่บีก็จะแบบ เนี้ย มีพวกเตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวผมสร้างมันกันก่อนเดี๋ยวมันจะมันอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองหา mod อีกเพิ่มเติมเพราะว่าผมกลัวมันจะหาไม่เจอโอเคก็อันนี้ก็จะสูงหกแล้วก็กว้างสิบอ่ะไม่ใช่นะนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็นี่ของหกหกเท่าเดิม ก็คือว่าอย่างนี้มันแบบ คือจริงๆว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็อันนี้ก็ เอ๊ะทำนะ อ่ะสลับสลับฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดผิดผมกดผิด สลับสลับสลับ ไม่ใช่อันนี้สลับ ไม่น่าสลับผมหาย Is it a slab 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 แลบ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 เอออันนี้ก็ได้ไหม อ้าวเรียบร้อยหายแล้วเออเดี๋ยวนะของมันวุ่นวายจังเลย นี่ออกไปแล้วกันนะผมไม่ใช้ละโอเคขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอ่อจะเปลี่ยนเอ่อส่งรถมาส่งรถมาก่อนสักสองบล็อกก่อน คือมันไม่ต้องสร้างใหญ่มากนะปึ๊บปึ๊บ โอเคไหมอะ มันกว้างเกินไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวนี้ทุบออกก็ได้แป๊บนึงมันเรื่องผมขอแก้แป๊บนึง เป็นมันทุกคนผมขอแก้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะมืดแล้วเหรอมืดเร็วจังเลย ประมาณไหนดีอะ วันนี้แล้วกันนะบ้านโอเค แล้วผมจะเอ้ยอะไรอะ What เก็บไปผมไม่รู้มันคือแล้วสลับมันเก็บไปทำไมวะ แล้วคือผมจะพิมพ์ทำเซตเป็นไหมเนี่ย โหปุ่มมันใช้ไม่ได้ด้วย จริงๆด้วยใช้ไม่ได้ ผมน่าผมก็ต้องนอนใช่ไหมเนี่ย โอเคนอนกันนอนวะ โอ้ย นอนก่อนนอนก่อนอันนี้ขอนอนก่อน โอ้ยนี่นะมันอาจจะไม่แน่ทุกคนขออภัยด้วย โอเค เออเบบางมาอ่ะหัวเดี๋ยวมันนึงเห็นเลย เอ๊แล้วก็สูงลดมาอีกหนึ่งบล็อกแบบนี้นะ มันก็แล้วมันก็สูงหนึ่งสองสามสูงสามบล็อกสูงสักสี่บล็อกดีกว่า เราเราเราคิดว่าจะสูงสามสูงสี่ดีกว่าแล้วก็กว้างหนึ่งสองสามสี่ห้ากว้างห้าสูงสี่โอเค แล้วก็ต่อมานะคะผมต่อมาประมาณกี่บล็อกดี เออหนึ่งเออสองละสามสี่ห้า เอาสักห้าบล็อกก็ได้ อันนี้เว้นไว้เป็นประตูเฉยๆแล้วก็ ดูตรงนี้แล้วกันนะ โอเคเราก็ต่อขึ้นมาเลย อย่างนี้ ปุ๊บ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  นี่นะขอเวลาต่อแป๊บนึงแป๊บนึง บางคนถามว่าทำไมไม่บินล่ะไม่รู้อ่ะมันง่ายกว่า ไม่ไม่รู้ว่าง่ายกว่าหรือยากกว่านะแต่ว่าแบบไม่รู้อ่ะมันแบบ มันตั้งแต่ความชอบ เอ้ยสลามีตาไม่ต้องห่วงอันนี้ผมมันเป็นมัดของผมไม่เลย โอเคประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ ก็เจาะแล้วก็เจาะพื้น คือบ้านที่ผมแบบบอกว่าสวยที่สุดในที่ผมเคยสร้างมานะคือแบบ คือผมลืมลงมอดอะเออ แล้วคือปัญหาคือลงมาลงคือมันลงมันได้แต่ว่ามัดมันไม่ยอมคือมัดหยุดยังไม่รู้เป็นอะไรมอดอะหรือว่าผม คือผมต้องแบบคือมอดคือมันเป็นไหมครับหนึ่งจุดสิบแปดแบบเต็มเต็มคือผมแบบมันมันมันไม่สามารถลงมอดได้คือผมต้องไปสร้างแบบของตัวเองมาแล้วก็ต้องมาสร้างใหม่อะไรประมาณนั้นเออ ผมขยายตรงนี้แป๊บนึงนะ จุดนี้มันแคบแคบ เมื่อกี้กว้างเท่าไหร่นะ สองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาสัก อ่ะเจ็ดแล้วกันนะ ว่ารู้สึกมันจะแคบเกินไป คือถ้าคือถามว่าทำไมผมคือจริงผมแบบเป็นคนที่แบบมันแบบไม่ค่อยแบบไม่ไม่ไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ไม่ต้องกว้างมากแต่ว่าอันนี้มันมันมันแคบเกินไปอ่ะเออต้องขยายนิดนึง เออขึ้นไปขึ้นไป โอเคประมาณนี้สิประตูมันไม่เป็นมงคลเลยอะลูก เอออย่างนี้ดิ คือผมไม่ค่อยชอบประตูอยู่ตรงกลางนะทุกคนไม่รู้สึกมันรู้สึกไม่ดีอะเออประตูไปอยู่ตรงประตูอยู่ตรงกลางรู้สึกมันไม่ค่อยสีสักเท่าไหร่อะนะ มาสักเท่าไหร่โอเคแล้วก็ หลังคาใช่ไหมเดี๋ยวเรามาทำข้างนอกดีกว่าอ่าหลังคาของเรา ก็ขอทำอันนี้แป๊บนึงนะ เรียบ อ่าหลังคาของเราเปิด อันนี้ผมทำแบบผมผมกำลังหัดทำหลังคาอันนี้จริงๆบางคนก็ทำได้แล้วแหละแต่ว่าเออนั่นแหละนะผมยังทำไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ คือแบบผมทำหลังคาแบบสูงขึ้นไปเลย เอ๊บ อืมฮึ เอ๊บ เอ๊บ ไม่ผมพอแบบอันนี้ผมจะไม่ได้ข้ามเพราะว่าผมแบบจะจะให้คนคนแบบรู้วิธีรู้วิธีทำทำรู้วิธีการทำด้วยเออ ลิ้นพันลิ้นพันโอ้ยทุบทำตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นแม่ค้าหนึ่งจุดเท่าไหร่วะ หนึ่งจุดสิบนะมันแบบเป็นเวอร์ชันเก่าคือ ถามว่าถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เล่นแบบเวอร์ชันใหม่ล่ะเพราะว่า mod มันไม่ลง mod มันไม่รองรับนะทุกคนก็ลองแบบเออเสียใจมากเลยอะวัยรุ่น วัยรุ่นเสียใจอะโอ้ย มันยากจริงๆเลย เว้ย โอเคตอนนี้เราก็วางอย่างนี้โอเคประมาณนี้หลังคาของเรา ตรงนี้ก็วางเป็นเดี๋ยวตอนนี้ค่อยวางนะ เรามาทำหลังคาก่อนก็ต่อตามนั้นไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวปึ๊บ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  ปึ๊บ ต่อมันเมื่อกี้เลย แล้วก็นี้ก็เว้นมาอีกหนึ่ง ปึ๊บ เอ้ยเอ๊บ เอ๊บ คือช่วงนี้ผมแบบถามว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปช่วงนี้ใช่ไหมคือมันก็ลงแหละแต่ว่ามันมันแบบทะทาทยอยลงเออ ก็มัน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 อาจจะมีเปิดเรียนบ้างก็ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ถ้ามันไหนไม่ถ้าวันไหนลงคลิปช้าก็นั่นนะก็เรียนอยู่ ไม่แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้เรียน เยอะไหมนะเพราะเพราะก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าอาจจะแค่อาทิตย์เดียวเออ ไม่รู้สินะอาจจะแค่อาทิตย์เดียวมั้ง เออผมไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนเออยังไงนะ จริงๆถามว่าอยากไปเรียนเดี๋ยวถามว่าอยากเรียนมันก็อยากเรียนแต่ว่า ไม่รู้ดิไม่ค่อยอยากจะแบบไม่ค่อยอยากไปอ่ะเออ โอ้ต้องอยู่โรงเรียนนะ แม่งเขียนเขียนหนังสือจนมือมือจนมือหยิกอะเออ อยู่บ้านเล่นเกมมือมันก็หยิกเหมือนกันแหละเออ อะไรวะเนี่ย งงกับชีวิตแล้วล่ะ ลูกนี้แล้วนั่นเออปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  แล้วก็เอาอันนี้ปึ๊บ ถามว่าเมื่อกี้ถามว่าเมื่อกี้ทำไมต้องทำทำไมทำไมต้องใช้สแลบด้วยใช่ไหม ไม่รู้มันมันก็ต้องใช้อะเออถ้ามันไม่ใช้มันทำยังไงล่ะ ใช่ปะ ตรงนี้เราควรเป็นบล็อกอะไรดีนะ เราอุดตรงนี้ไปก่อนมันนึงนะมันมืดมากผมรำคาญเสียงสลามากเลยผมขอปิด monster แป๊บนึง normal hard โอเค ถามว่าอ่านภาษาอังกฤษออกเป็นออกถามว่าอ่านภาษาอังกฤษออกไปเหรอไม่ มันใช้ความเคยชินนะคะผม เออบาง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 คนบางคนก็ต้องมีแบบมีความเคยชินสักหนึ่งอย่างในในนี้เราอะเออ อันนี้แบบอันนี้ปักไฟชั่วคราวแป๊บนึงนะมันมืดมันมืด มันก็มันมืดอะมันก็ต้องปักอยู่แล้วป่าวะ โอเคแล้วก็ขอ นี้แบบต้องใช้แบบบล็อกแบบเหนื่อยมากนะเพราะว่าอย่ามาจะซ้ำมันแบบไม่ค่อยสวยงาม ใช้มันไม่มี smooth quartz เหรอใช้บล็อกคอธรรมดาก็ได้ไม่แคร์หรอก หากมือความโอ๊ยออกไม่ได้ หากมือความ ได้ไหม ดูก่อนว่าได้ไหม ทำอะไรค่อยค่อยแก้ค่อยแก้ ได้ไหม อืม บล็อกไม้ดีกว่า รู้สึกมันไม่ค่อยเข้าโทนกันสักเท่าไหร่ นานสักเท่าไหร่พอเพลงนี้แม่งก็พอสักทีเถอะ คือช่วงนี้ก็ออกกำลังกายก็แบบพวกแบบจะเอาพวกแบบอะไรอย่างนั้นนะเออ ตอนนี้แบบร้องเพลงแบบเกี่ยวกับอะไรก็ขออภัยไปเพราะว่าแบบมันเรื่องติดแล้วอะ คือจะแบบฝึกให้แบบร้องไม่ฝึกร้องเพลงฝึกแค่เป็นแต่ว่ามันกลับอันเนี้ย โอเคแล้วก็ได้บ้านของเราสมมามานี้ถือก็ถือว่า สวยงามแล้วมั้งมันเหมือนแบบบ้านแบบนั่นนะ ถ้าประตูแบบมันอยู่ตรงกลางนี้ใช่ไหมสึกมันจะไม่ดีอะดูนะ ดีไหม ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บางคนก็แบบมันก็สวยดีนะทำไมไม่ตรงกลาง แล้วแต่คนจะชอบอะเออเข้าใจป่ะศิลปะโอเค คนคนคนบอกว่าอะไรของวะ อะไรของแกเนี่ยฮะ sea lantern ไม่มีไม่ sea lantern เนี่ยเออ sea lantern ถูกละ มันไม่มีเหรอ เออต้องใช้ torch ใช่ไหมเนี่ยอ้าว ใหญ่ปะ torch ก็ใช้ torch เฮ้ย torch มันต้องใช้สิใช้ทำไมอ่ะ จะใช้ทำไมไม่เข้าใจเลยอ่ะ เออโอเค เรามีอะไรเรามี End Rush ใช่ปะใช่ แล้วก็มีอะไรเรามีเอ่อสวิตช์ใช่ปะใช่ ทำยังไงล่ะเออทำยังไงอะยอกยอกยอก ผมก็บอกว่าหยอกเก่งจังวะ หนึ่งสอง เออแค่สองเองเหรอ อืมสองก็สองว่ะ เอฟ เอฟ แล้วก็กดชิปแล้วก็กด แล้วก็แท่งไฟมาติด ปาก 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 ปากโอเค ตรงนี้มันอาจจะมืดๆก็ ทำไมแล้วแล้วก็อะไรขึ้นมาอีกเนี่ยฮะ ไม่ต้องการเว้ย โอเคแล้วก็ไม่ได้แต่งอะไรดีกว่าครับผมแต่ว่าทำมาทำทำมาทำไมตอนนี้ต้องแบบนี้ด้วยใช่ไหม ก็มันเป็น มันจะเป็นยังไงดีวะ ไม่เอาอันนี้มันเป็นประตูคนรวยอะ นี่ก็ได้ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยน้ำแต่งดีกว่าซึ่งแล้วก็จะไปช่องนี้ เดี๋ยวขอขอเอาพวกโต๊ะครับก่อนโต๊ะครับไม่สำคัญนะ โต๊ะครับกล่องแล้วก็เตาเผาแค่นี้ก็พอละ อันนี้คืออุปกรณ์หลักจริงๆนะเนี่ย แล้วก็ผมที่ไงโอ้ยไงมัดเพิ่มเติม มีนี้ด้วยอะไรดีเนี่ย <laughs> มันเยอะมากเลยอะ เฮ้ยมันเยอะมากเวอร์ เวอร์แบบเวอร์แบบจัดๆอาหารมันเพิ่มอีกจังเลย โอเค ผมเอาเป็นชุดเครื่องครัวดีไหมแต่บ้านมันก็เล็กๆนะ เอาเอาเอาช่องเอาช่องเลยเอาห้องครัวมา นี่ขนมปัง อ่ะอันนี้แล้วก็อันนี้ อ่ะจานด้วยอ่ะ แล้วก็อันนี้แล้วก็ตู้เย็นตู้เย็น อีสิเดี๋ยวตู้เย็นตู้เย็น มีส้วมด้วยเหรอ ตู้เย็นจะใช่ เดี๋ยวห้องครัวเราต่อเติมนี้ไหมมืดอีกแล้ววะทำไมมันต้องมืดด้วยอะไม่เข้าใจเลยอะทำไมมันต้องมืดด้วยอะไม่เข้าใจเลยอะ เตียงเตียงจะใช้เป็นเตียงนี้เตียงมีแค่สีแดงอะนะ นอนได้ไหมอะ โอ้ย นอนไม่ได้เอานอนได้เอ้ยเดี๋ยวนะนอนเดี๋ยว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 ดูท่านอนดิ ผมไม่ได้ คือมันนอนผิดที่นะ ได้มาแล้วกันนะ อย่างนั้นอย่างนั้นมันก็นอนได้แหละ มีโคมไฟไหมอะอยากได้โคมไฟจัง Is it the โคมไฟ เอ้ยชนิดก็ได้นี่นะ ยังไง สว่างไหมอะ ไม่มีความสว่างเลยครับ เพราะอย่างนั้นผมจำได้ว่ามันจะมีใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีใช่ไหม มันมีใช่ไหม เขาร้องแหละมีใช่นะ ไม่มีไม่มีนี่แบบโอเคมันไม่มีจริงๆ ผมว่าผมอยากจะต่อเติมห้องครัวตรงนี้จังเลยแต่ว่าไม่เอาดีกว่า โอเค อ่ะไอ้นี้ก็พอละ มา เรื่องอุปกรณ์ตกแต่ง นี่ไม่ต้องเอามาละเก็บไปเถอะ แบบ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 นี่ไม่เกิดของห้องน้ำแต่ก็ใช้ได้ ไม่กล่องเก็บของไปแบบกล่องเก็บของแบบบางอย่างนั้นอะมันต้องมีใช่ไหม ใช่ไหมอะมีไหมไม่มีเหรอ มีดิมันต้องมีใช่ไหมฉันเชื่อว่ามันมี โอเคมันไม่มี มันเป็นไปได้ยังไงฉันอยากได้เก็บของแบบนี่ไงโอ้โหตาถั่วมากเลย ปะปะปะ ปะ ปะ วางตู้เย็นก่อน อืม ใช้ได้ใช่ไหมตู้เย็น โอเค แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ดีกว่า ตรงนี้ อ่า ที่ดูดควัน อย่างนี้ ปิ๊ง ปิ๊ง ทุกคนมันต้องควรทำตรงนี้ดีกว่านะ มันมันตัวนี้มันก็แคบแคบ ห้องครัวมันต้องอย่างนี้ อ้าว ของหาย เอาอยู่นี่ ตัดช่วย แบบแบบโอ้โหตู้เย็นยิ่งแบบยิ่งอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งล้างจาน ตรงนี้เลย อีกตรงนี้เลย ที่ดูดควัน อืม แล้วก็ อ่าฮะ อ่าฮะ แค่นี้เองเหรอ ไม่ใช่มันทำนี้ไม่ได้ ตรงนี้มาอีกไหมตรงนี้อีก ตรงนี้อีกอะ ตู้เย็นเอาเป็นตรงนี้ดีกว่าตู้เย็น โอเค ตู้เย็นอีกที่จะตู้เย็น ตู้เย็นสองตู้ไปเลยบ้านรวย แล้วก็ใส่จานสักนิดนึง แล้วก็ตู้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  ตู้แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็มีเครื่องปั่นทำผลมีเครื่องปั่นผลไม้ไหม อีซี่เด็กเครื่องปั่นผลไม้ ไม่มีหรอ อ๋อมี เก็บดวงดาวตาถั่วแล้ว อ้าว เอาอยู่นี่ ทั้งตกใจอยู่เรื่อยเลย โอเค เข้ามาประมาณนี้โอ้โหห้องครัวใหญ่มาก เรียนอ้าย นี่ก็เป็นแบบเล็กๆสไตล์มินิมอล โอเค ห้องครัวครบ แต่มีอันหนึ่งที่ไม่ครบนะ อะไรอะไรเลยไหมไม่รู้เหมือนกันอะ ก๊อปไม่ได้เหรอ น้ำตาฉันไหลแม่มานะไม่นอนทำไม่ได้ ฉันร้องอย่างนี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าร้องมั่ว จิตใจของฉันใจนั้นที่ใจมันคืออย่าง ดอกไฮเลนอ๋อเป็นอ๋อมันผมก็เรียกว่าโคมไฟปะเถอะ พิธีพิถังจริงๆเลย อันนี้โคมไฟใช่ไหมใช่ ใช่ด้วยไม่ใช่ธรรมดามันใช่เลยล่ะ แล้วก็ทำโต๊ะเล่นเกมสักนิดนึง เอาเป็นโต๊ะนี้แล้วกันเอามาหกสิบสี่เหรอไม่ใช่อะ โอเค แล้วก็คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ห้องน้ำไม่มีหรอโอ้ หาตั้งนานนี่ ออกไปเลยตรงนี้ออกไป ออกไปเลยออกไป ออกไปเลยชิวๆงานเพราะว่าเรามีอันนี้แสงสว่างใช้เลิศมีความสวยงามไม่ธรรมดาด้วยละ มาแบบสวยงามแบบพิถีพิถันมากเลย วางเว้นบล็อกไปเลยจ้า บ้านนี้บ้านรวยจ้ะ โอเค โต๊ะคอมมาเป็นตัวเป็นตัวไหนดี ไหนๆก็ได้ตู้เย็นเกะกะ ที่น่าจะมากอาจจะมาจากฟ้า หากบอกเธอบางเธอเธอตรงนี้สิ ลืมก๊อปโคมไฟมาเลย เดินนิทาจะอยู่เรื่อยมา แม่มันโดนไม่ยอมพันโดนดา น้ำตาฉันไหล พอละ แม่มาน้องไม่น้องเธอไม่ได้ ไม่ไม่กี่ผลเจ้าเลยนะ อ๋ออ๋อ เออใคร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 ก็คิดหนังที่รีบกันบ้างแหละเออผมรู้นะ เอออันนี้ก็นี้ก็ได้โอเค ติดตรงนี้แท้ อันนี้ก็ได้แล้วก็เอาอ่อน อ๋อฝั่งนี้ก็มีนี่หว่า เออพี่ปินพี่ปินไม่จำเป็นละ อึ๊บโอ๊ยจะนั่งไม่อยากนั่งเว้ย โคมไฟตรงนี้ เปิดแสงสว่างเปิบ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  กระจกบ้านนี้ไม่มีได้ไงใช่ขี้เกียจทำ อ่ะมีก็มีก็ได้อ่ะ ไหนละอ่ะอันนี้มาด้วยแหละ ไม่รู้ไม่รู้มันคืออะไรแต่ก็มาเหอะ คลิปจะจบได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบละคลิปนี้ก็จบละอีกนิดเดียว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  ต้องอวดบ้านนั้นแล้วอะแบบแบบเป็นแบบ แบบบ้านข้างบ้านสองเอ๊ะบ้านบ้านนั้นทำอะไรนี่ ทำไมมันต้องเกิดออโต้ด้วยเนี่ย โอเค เออ ส่งหลัง โอ้ยติดติดโอ้ย ไอ้ถามว่าเอามาตรงนี้ทำเป็นอะไรดีนะ เป็นฟาร์มแล้วกันนะ ฟาร์มแบบฟาร์มแบบเล็กๆเล็กๆ เออฟันแบบเล็กๆแบบเล็กจริงๆแบบเล็กแบบเล็กจนแบบไม่เห็นอะไรเลยอะไม่ใช่ไม่ใช่ สีไม้มันคนละแบบเนาะ มันเป็นไม้สีขาวนี่วะ โอเค พอเราทำแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ซึ่งอย่างนี้เดี๋ยวผมขอ เอาตู้จดหมายกับ อันนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงนะ เป็นไร เออนั่นเดี๋ยวผมเป็นอะไรวะ เป็นโควิดไม่ใช่เลย เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะ มันเป็นอ่อนอะ อ่อนอยู่ไหนอะ เออเออ ช่างมันแล้วกันนะอ๋อนี่ไงนี่ไง ติดไปตรงนี้แล้วกันของบ้าน ติ้งตอง จุดหมายตรงนี้ด้วยอ่า โอเคแล้วก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วกับบ้านที่แบบบ้านที่แบบอ่ะก็บ้านทำไมนะก็บ้านแบบพวกแบบยังไงอะ พอมีแบบก็ไม่แค่โต๊ะคราฟธรรมดาธรรมดาเข้าไป โอ้ my เจ้าบ้าน modern แบบเป็นไม้นี่นาสุดยอดไปเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บโอ้โหห้องครัวแม่งแบบหาของกินมาเฮ้ยของกินอยู่ไหนวะของกินอยู่ไหนของกินอยู่ไหนของกินของกินของกินอยู่ไหนของกินของกิน ของกินอยู่ไหนของกินของกินของกิน ของกินอยู่ไหนวะของกินของกินของกินจริงๆกันของกิน น่าจะนายน่าจะน่า อันจะฟ้า เอ๊ะเรียบร้อยละเออผมอยากรู้ว่ามันสามารถเวฟได้ไหมอะเป็นแบบการธรรมดาธรรมดา อันหนึ่งอย่างเวฟในไมโครเวฟอะ อ้าวไม่ได้อะ สตาร์ทสิ ไม่ได้อะ อันนี้ไงทำได้ แล้วก็รอให้มันมันเสร็จ อยากกินของกินแล้วอยากกินของกินแล้ว เก็บไก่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 เย่ ก็ใช้ได้นะคะผมอันนี้ไม่มีน้ำเดี๋ยวขอใส่น้ำแป๊บนี้มาใส่ได้นะคนเผื่อใครยังไม่รู้ เออบอกคนที่ยังไม่รู้ใครรู้ก็ช่าง ก็เอาถังน้ำมาแล้วก็ใส่น้ำบ้านบ้านนี้ถามว่าต้องอาบน้ำไหม เออจริงนะ อ่ะสมัยก็ได้อ่ะ อาบน้ำ อาบตรงนี้เนี่ยเออเออเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ โอเคกับส้วม ไม่ใช้ได้ก็โอเคแล้ว แล้วก็ผมผมหยิบส้วมมาแล้วยัง อาหารล้างมือตรงไหนก็ล้างตรงนี้ไงเตียงล้างมือแล้วก็กดเอาน้ำออก โอเคเป็นบ้านที่แบบ สวยเลิศมากอาบน้ำนี้ก็ได้เออาบน้ำ ปุดปัดกดตัวไหนกดตัว J อะ ปุดปัดกดตรงไหน Z E A กด G อะ อุ้ย เอ้ฟินเวอร์ ไม่ใช่แล้วกดชิปออกโอเคเป็นบ้านที่แบบสวยงามมากของเราแบบนี้มันมืดละ นอนนอนก่อน จริงวันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะเล่นเป็นมัดไม้ครับลักกี้บ็อกแบบสู้กับ Wither นะแต่ว่ามันเป็น Wither แต่ว่า ผมล้มผมล้มไม่ผิดผมล้มไม่ผิดผมก็เลยคิดว่าอ่ะไหนไหนก็ละเออสักอะไรละกันนะ โอ้มันก็ประมาณก็ประมาณนี้แหละนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ใช่ไหมผมก็ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมบ๊ายบายกับสำหรับคลิป สร้างบ้านไม้ที่แบบเล็กเล็กแต่ว่าของข้างในครบครัน ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาทัวร์เลยอ่ะก่อนจบคลิป อ่า insert ภาพครับขณะนี้ผมได้อยู่ ใจเอ้ยจาก จากเมืองที่มีบ้านเล็กขนาดนี้ครับผมซึ่งผมคิดว่าบ้านหลังนี้มันมีแค่มีแค่เตียงกับโต๊ะค้าครับผมกับกล่องกับเตาเผาซึ่งเราไปกันเลยครับผมไปกันครับผมไป แฟบ อันนี้คือกำลังขายสดๆนะครับผม มีใครอยู่ไหมครับผม ฮัลโหลครับผมมีใครอยู่ไหม โอ้โอ้มันเป็นนะเอาไว้ <laughs> โอ้โหทุกบ้านอันนี้นะขออภัยครับผม บ้านทำไมเนี่ย เอาแบบอมหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ เออเออแป๊บนึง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  แป๊บนึงนะขอเอาใหม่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  หนึ่งสองสามเริ่ม สวัสดีครับผมขณะนี้คุณผู้ชมทุกคนทุกคนทุกคนจะอยู่กับ ไลฟ์สด สปาร์คครับผมสปาร์คกับนะครับผมซึ่งในคราวนี้ผมได้มาอยู่ในตัวเมืองของ เอ่อจากหมู่บ้านโล่งโจ่งแล้วผมซึ่งมีแค่สองวันเองซึ่งผมคิดว่าบ้านอย่างนั้น หลังหลังผมนะครับผมมัน มันเป็นบ้านที่แบบปล่อยร้างครับผมแต่บ้านหลังนี้ผมรู้สึกว่ามันดูแบบดูใหม่นะครับผมซึ่ง มันผมจะดูว่ามีใครอยู่ไหมครับผมไปดูครับผม สุดๆแล้วไม่ใครอยู่นะครับผมผมจะลองกดกิ่งนะครับผม ดูจากไหนไม่ไม่มีใครส่งอะไรมาเลยครับผม ไปดูกันครับผม โอ้ my god ทุกคน ดูสิครับ บ้านไม้แต่ค่อนข้างไฮโซเลยครับผู้ชม มีทั้งไมโครเวฟ ทั้งเครื่องทั้งเครื่องปิ้งขนมปัง ทั้งเตาเผา ทั้งซิงค์ล้างจาน หรือว่าที่ล้างมือ แล้วก็เครื่องปั่น แล้วก็จาน แล้วก็ตู้เย็นที่มีเนื้อเต็มเลยครับผม แล้วก็มีช่องฟิตครับผม แล้วก็มี <gasps> เป็นไม่ได้ไงครับผม คนผมเพิ่งผมเปิดอึพอดีเลยผมขออึแป๊บนึงนะคน อ่าโล่ง ผมขอน้ำเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็อาบน้ำเลยครับผม อ่า รู้สึกสบาย แล้วก็จะมี คอมพิวเตอร์ครับผมไม่ธรรมดาจริงๆเลยนี่ครับผม โอ้ my god มันตัวนี้มันสุดยอดจริงๆเลยครับผม มันทำมันไม่ธรรมดาจริงๆเลย ว้าว แล้วก็มีเตียงนอนที่แบบนุ่มสบายมาก ว้าว อันนี้จะเป็นฟาร์มของเขาแต่ว่าฟาร์มของเขาน่าจะยังไม่ขาดเพราะว่าเขาน่าจะไปซื้ออยู่แล้ว <gasps> ทุกคน ทุกคนเจ้าของมาแล้วนี่แล้วทุกคนมาแล้วเจ้าของมาแล้วมาเจ้าของมาแล้วทุกคนรีบหนีแล้วโอเคครับถ้าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์มันบ๊ายบายแล้วทุกคนมาทุกคนรีบหนีแล้วบ๊ายบายทุกคนรีบออกทุกคนรีบออกคลิปแล้วแล้วเจ้าของมาแล้วไปเร็ว